สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณยายจะพามาปลูกเจ้าต้นพวงครามนะคะ พวงครามเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคนี่นะคะ อันนี้เป็นต้นพวงครามนะคะ พวงครามที่คุณยายเพาะจากเมล็ดเลยนะคะ เพาะจากเมล็ดเลยนานหน่อยนะคะ ก็ประมาณประมาณหกเดือนหกเจ็ดเดือนเลยค่ะ อันนี้มันสูงมากแล้วนะ สูง เดี๋ยวคุณยายจะขยายกระถางเลยนะคะ นะคะ อันนี้มันอยู่ในกระถางเล็กนะ เดี๋ยวคุณยายจะขยายกระถางเลยนะคะเพราะว่ามันสูงมากแล้วนะคะ สูงมากแล้ว นะคะ อันนี้คุณยายก็เอ่อ เพาะจากเมล็ดเลยนะคะ เพาะจากเมล็ดมันจะใช้เวลานานมากเลยนะ อืมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะพาไปทำเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ไปปลูก โอเค ตั้งกล้องก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเค โอเคค่ะ นี่นะคะ วัสดุที่ปลูกนะคะ ก็จะมี กระถางกัน อันนี้ใช้กระทุนะคะ ใช้กระทุปลูกเลย เพราะว่า เอ่อมันจะได้อยู่นานนะคะ เพราะว่าคุณยายไม่มีดินลงนะ ไม่มีที่ลงนะคะ ไม่มีที่ลงเราก็ต้องหาเอาเอ่อ อะไรที่มันใหญ่ๆปลูกให้เขาเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ใส่ดินได้เยอะๆเขาจะได้เอ่ออยู่ได้นานนะ ปลูกเลยนะคะ นี่เจ้าต้นนี้นะคะ เจ้าต้นนี้คุณยายจะทำให้ดูนะ นี่ค่ะ นี่นะ โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะลงเอ่อลงเป็นกระทุเลยนะคะ ใส่กระทุเลยนะคะ ใส่กระทุเลย ใส่กระทุเสร็จ ขยายนะคือขยายที่ให้เขาได้อยู่นะคะ ให้เขาอยู่ แล้วก็ใส่ดิใส่ ใส่ดินลงไปเลยค่ะ ใส่ดิน ดินดินที่ใส่นี่ก็เออเป็นคุณยายใช้เป็นดินก้ามปูดินขุยไผ่อะไรเงี้ยนะคะ คือคุณยายก็ไปขุดมาจากใต้ต้น ใต้ต้นกอไผ่ ใต้ต้นกอไผ่ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะ อืม เอ่อ เจ้าเจ้าต้นนี้นะคะ ก็จะให้ให้ดอกสวยงามพวงครามนะ จะให้ดอกให้ดอกทั้งปีเลยนะคะ ถ้าเราเลี้ยงเอ่อให้เขามีความอุดมสมบูรณ์นะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่คุณยายจะใส่เขาก็เป็นปุ๋ยหมักธรรมดานะคะ ใส่ปุ๋ยนะคะ อืมแล้วก็รดน้ำนะคะเขาเป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะ ขาดน้ำไม่ได้ ขาดน้ำสามวันก็จะเหี่ยวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องรดน้ำเขาสม่ำเสมอนะคะ ให้ดอกนะคะ ดอกเขาจะสวยมากเลยค่ะ เป็นเป็นพวงนะ เป็นพวงแล้วจะมีประมาณสักเอ่อสามระยะนะสามระยะ เป็นสีเขียวสีสีม่วง สีม่วงอ่อนสีม่วงแก่นะ สวยมากนะคะ ค่ะเดี๋ยวนะคะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็คุณยายจะทำ เดี๋ยวคุณยายก็จะปลูกต่ออีกสองต้นนะสองกระถางนะ เอาไม้ปักนะคะไม้ ไม้ปักไว้ โอเคค่ะได้แล้ว โอเคค่ะก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคุณยายจะอธิบายให้ฟังนะคะคืออันนี้เสร็จแล้วนะคะนี่ เสร็จแล้วก็จะเสร็จแล้วนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะเป็นกระถางใหญ่นะคะใส่กระชุเลย ใส่กระชุใหญ่เพื่อที่จะว่าให้เขาใส่ดินได้เยอะๆนะคะเขาจะได้เจริญงอกงามไวๆออกดอกไวๆนะคะ นะคะแล้วก็ทำเอ่อเอาไม้เอาไม้ค้ำนะ เอาไม้ค้ำให้สามด้านนะคะเขาจะได้ยั้งล้างกันอยู่นะคะ นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวคุณยายก็จะปลูกสองต้นต่อไปนะ นะคะอย่าลืมหามาปลูกกันนะคะหามาปลูกกัน เพื่อความออกดอกแล้วมันจะสวยงามอันนี้เหมาะสำหรับที่จะปลูกไว้เออหน้าบ้านซ้ายขวานะหน้าบ้านซ้ายขวาแล้วก็เขาก็จะเลื้อยหากันสวยงามมากเลยค่ะ โอเคขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะฝากคลิปของคุณยายด้วยนะคะอย่าลืมติดตามคุณยายนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ